สงกรานต์ว่าไงเมื่อชาวเน็ตบอกส่งอาหารให้น้องปีใหม่แอฟชิมบ้าง หันมาเป็นพ่อค้าเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์ถึงแม้ว่าจะเจอกับพิษโควิด -19 ก็ no สน no care นะคะ เดินหน้าส่งต่อความอร่อยแบบเดลิเวอรี่เลยล่ะค่ะ กับซี่โครงหมูรมควัน ช่วงนี้นะคะก็จะมีแต่โพสต์รีวิวอาหารแบบถี่ๆค่ะ จนออเดอร์เข้ามาถล่มทลาย มีแต่คำชมว่าอร่อยน่าทานไม่หยุดกันเลยทีเดียว แต่นอกจากคำชมความอร่อยแล้วนะคะ พบว่าชาวเน็ตบางรายค่ะ นึกถึงคุณแม่แอฟและน้องปีใหม่ขึ้นมา จึงเข้ามาคอมเมนต์ทันทีนะคะว่า ส่งให้หนูปีด้วยนะคะ ส่งให้พี่ปีใหม่กับแม่แอฟชิมบ้างค่ะ งานนี้ละค่ะหนุ่มสงกรานต์ก็ต้องบอกทันทีเลยนะคะว่าได้เสมอสำหรับพี่ปี เรียกได้ว่าการตอบนี้ไร้ชื่อแม่แอฟค่ะ จึงเกิดกระแสแซะแรงขึ้นมาอีกนะคะว่าสงสัยตายคงไม่เผาผี แม้ชื่อยังไม่กล้าเอ่ยฮ่าฮ่าฮ่าอมอม เอาละสิคะงานนี้หลายคนนั้นคงได้ติดตามรีวิวซี่โครงหมูรมควันจากน้องปีใหม่กันแน่นอนละค่ะ และเรียกได้ว่าไม่ว่าหนุ่มสงกรานต์จะโพสต์อะไรก็ตามนะคะ ก็มักจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือคำเหน็บแนมแบบนี้อยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ก็เกิดดราม่าเบาๆขึ้นมา เอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นอะไรล่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ